SCI PKRU จัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว วันที่ สิบแปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมเทียนสิรินธร อาคารเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี PKRU จัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ภายใต้หัวข้อ เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว โดยมีนายณรงค์ วุ่นซิ้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธี ร่วมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์หิรัญ ประสานการ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ผู้ช่วยศาสตราจารย์รังสรรค์ พลสมัคร คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ตลอดจนผู้บริหาร บุคลากร ผู้ประกอบการภาคเอกชน ผู้ทรงคุณวุฒิ คณะกรรมการประจำคณะ นักเรียน นักศึกษา เข้าร่วม ผู้ช่วยศาสตราจารย์รังสรรค์ พลสมัคร คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กล่าวว่า คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต กำหนดจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติขึ้น เนื่องในวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบแปด สิงหาคม เป็นประจำทุกปี โดยการสนับสนุนของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม มีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ที่ทรงริเริ่มประวัติศาสตร์การศึกษา วิจัยทางวิทยาศาสตร์ในประเทศไทย และการน้อมระลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า ซึ่งทรงอุทิศพระสติปัญญา ศึกษาค้นคว้าความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อนำมาพัฒนาชาติไทยในด้านต่างๆ และเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียน นักศึกษา คุณครู ตลอดจนผู้สนใจ ได้ร่วมกิจกรรมด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งเป็นส่วนสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาเยาวชนของชาติ ให้มีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ดังนั้น คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับคณะต่างๆ ได้ร่วมจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติขึ้น ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ภายใต้หัวข้อ เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว ซึ่งกิจกรรมภายในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ มีความน่าสนใจหลากหลายประกอบด้วย นิทรรศการเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย นิทรรศการเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า พระบิดาแห่งเทคโนโลยีไทย และพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทย นิทรรศการเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ นิทรรศการออนไลน์ วิชาการของหลักสูตรต่างๆ ในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กิจกรรมการแข่งขันและประกวด เช่น การแข่งขันตอบปัญหาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ การแสดงวิทยาศาสตร์ หรือ Science Show การประกวดสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้าน บี ซี จี การประกวดสิ่งประดิษฐ์แข่งขันเครื่องร่อน ประเภทบินไกล การประดิษฐ์แข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินไกล การประกวดภาพวาดตามจินตนาการทางวิทยาศาสตร์ และการแข่งขันทางการพูดและโต้วาที การเสวนา การพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว และกิจกรรมมอบโล่ประกาศเกียรติคุณศิษย์เก่าดีเด่น
คนจำได้ใช่ไหม กลัวคนจำได้ใช่ไหม เห็นหน้าตา